สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้เสาร์วันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ครับ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับเนาะ อนันต์ออนทัวร์พาพ่อแม่เอื้อยอ้ายน้องมาเบิ่งงัวอยู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองกุงกระต่ายครับ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งมื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์มื้อนี้ก็เปิดอยู่หลายสนามนะครับเนาะว่าสนามอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์สนามบ้านศาสตร์เมืองพลนะครับเปิดเป็นนัดแรกมื้อนี้เฮือนครับแต่ว่ามื้อนี้อนันต์ออนทัวร์มาสนามหนองกุง เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะครับเนาะ นัดต่อไปเด้อครับก็สิไปทาง บ้านศาสตร์หมดแล้วครับขัดบ่ตรงกับหนองกุงนะครับเนาะ หรือสลับกันไปกับ สมเด็จนะครับเนาะครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวนำกันครับนัดสิ้นเดือนนะครับเนาะนี่ นัดวันที่29นัดสิ้นเดือนของเดือนนี้นะครับเนาะเดือนหน้าก็คือเปิดวัน ที่4นะครับ ซึ่งนัดนี้เพิ่นก็เปิดวันที่4ที่9 14 19 24 29นี่ครับนี่มาคันพี่น้องสิมาก็มาตาม มื้อตามวันเวลาดังกล่าวนี่นะครับเนาะนี่ครับมื้อนี้เช้านี้โอ้งัวหลายครับอากาศบรรยากาศมื้อนี้ ท้องฟ้าเป็นห่มมีจางๆจักหน่อยนะครับอากาศหนาวครับหนาวเย็น รู้สึกสิเย็นพอดีเลยครับ บ่ถึงกับเย็นคักเนาะครับเนาะถือว่าอากาศดีอยู่ครับเนาะ อันนี้ครับเช้านี้ก็สิพาถามเบิ่งงัวเนาะครับนี่ ขาวๆสิอันของเจ้าบ่อนอ้ายนี่ จักบาทเนาะครับแม่ลูกบ่นี่
แม่ลูก
โอ้จักบาทเนาะครับคมนี่เนาะ
50,000 กว่าน่ะ
50,000 กว่าโอ้ลำตัวหนาดีตัวเนาะแม่ขาว ลูกบ่แม่นลูกสองมันคือลูกแรกหน่อยเนาะ
ลูกสอง
ลูกที่สองตัวนี้แม่นบ่
คนละแม่
คนละแม่ตัวนี้จักบาทครับตัวนี้
20,000
20,000ตัวนี้50,000 กว่าเนาะคมนี่เนาะ ลูกเพศเมียโอ้หางไงครับเบิ่งลูกมันพุ่นน่ะหางไงเดี๋ยวสิพายางลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะครับเนาะงัวมาแตะบ้านไหนหน่อยเนาะ
น่าดูหน่อย
โอ้อยู่หน้าดุนใกล้ๆเฮานี่ตัวเนาะ ครับงัวอยู่นี่ละลักษณะนี่เนาะหน้าดุนนี่ครับนี่หน้าดุนเชือกยางศรีสุราษฎร์นี่ติดกันนะครับเนาะนี่ เอาอยากได้ราคาตัวสำนีราคาสำนีก็ มีเบอร์ บ่เนาะครับ นะครับพี่น้องอยากได้
นี่
เบอร์ใดเนาะครับ
093
พี่น้องอยากได้ก็โทรมาเบอร์นี้เด้อครับนี่093 087
2598
2598ช่วงนี้มันจะเศร้าอยู่เนาะครับคัน ขายแล้วก็แล้วไปเนาะ ตามบ้านขายก็คันมักก็โทรมาเบิ่งทางเพิ่นบ่ได้ขายเนาะ นี่ครับมาเบิ่งงัวแม่ตัวนี้ก่อนครับ20,000 กว่านี่ แม่นี่20,000 กว่าครับสูง110กว่ามันฮอด120หรอกคือ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละชน120แหละ เบิ่งแม่ลูกมันนี่งามเลยครับนี่ หนังหนาลำตัวดีลำตัวดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ นี่เขานี่50,000นะครับโค้งคมนี่เนาะ แม่ลูกนี่ครับนี่ ได้สดได้สีได้สดได้ใสดีครับแม่นี่เนาะนี่ครับลูกก็โอ้กกหางใหญ่กกขาใหญ่ครับอ่ะ แม่เพิ่นก็สูงมา100สิเข้า104พอดีพอดีนี่แหละ103กว่า136ประมาณนี้เนาะครับเนาะแม่เพิ่นเนาะ ลูกก็120กว่าครับ นี่งัวมือนี้นะครับเนาะนี่ มือนี้ <laughs> โอ้งัวมาหลายครับเช้านี้ นัดนี้งัวมาเต็มเลยครับนี่ช่วงนี้ประมาณ7 โมงพอดีครับงัวเข้าแล้วครับนี่ นี่ครับเพิ่นก็เปิดให้เขามาแต่พุ่นแล้วครับ6 โมงพุ่นแล้วเนาะพี่น้องอยากมาขายมาซื้อก็ มาได้แต่เช้าเลยนะครับนี่ครับเต็มเลยครับมื้อนี้งัวขึ้นเต็มทั้งคู่เลย ก็แสดงว่านัดนี้มาหลาย เริ่มหลายขึ้นแล้วพี่น้อง เริ่มพี่น้องก็เริ่มแล้วเขาแล้วน้ำแล้วเนาะนายห้อยนายห่างเพิ่นก็เข้ามาหลายอ่ะ นี่ครับเบิ่งถึกโอ้แม่นี่ใหญ่ สูงตัวนี้แม่นี่140กว่าเพิ่นตัวนี้ อันนี้เถิกดำ อ่ะงัวดำงัวแดงงัวขาวมาหมดแล้วครับมื้อนี้ ก็สิคอยถามไปนะครับพ่อเจ้าของเพิ่นอยู่นำยืนอยู่กับ มันก็สิได้ถามนะครับนี่ อันบ่มีก็เบิ่ง งามๆไปก่อนนะครับเนาะนี่เบิ่ง ว่าเจ้านี่มา3ตัวเลย3ตัวตัวละจักบาทเนาะครับนี่3ตัวนี่
ตัวละ35
โอ้ซ้ำกันหมดเลยเนาะ ตัวละ35นะครับนี่เป็นควายเป็นงัวเถิกเนาะ อายุก็10 ปีกว่าแล้วเนาะ นี่ครับเป็นงัวเริ่ม10 ปีกว่าแล้วนะครับนี่ โอ้มีแต่ควายงัวเถิกเลยครับพี่น้องบักงัวเถิกรุ่นๆนี่เนาะครับนี่ กลางๆบามัน30,000กว่าๆ3ตัวงัวมาแต่ไสเนาะครับนี่ โอ้มาแต่บุรีรัมย์โอ้มาหลายเนาะบุรีรัมย์เนาะ บุรีรัมย์มาหลายอันนี้กับบุรีรัมย์หมดแม่นบ่ โอ้ครับพี่น้องทางบุรีรัมย์สุรินทร์มาหลายครับนี่ แสดงว่าทางพุ่นเลี้ยวเขาแล้วน้ำหมดแล้วนั่นบ่ โอ้นายห้อยมาหลายครับพี่น้องทางบุรีรัมย์ ทางกาฬไอ้สุรินทร์ครับ แสดงเพิ่นว่าเพิ่นก็สิเข้าแล้ว ส่วนหลายแล้วเนาะนี่ครับ เอาพี่น้องอยากได้3เถิกนี่ โทรมาหาเพิ่นมึงเด้อมีเบอร์ติดต่อมาบ่เนาะครับ บ่มีเบอร์เนาะ โอ้นี่ครับจังค่อยเข้ามาเบิ่งในสนามครับนี่ นี่เป็นเบิ่งว่าเถิกรุ่นๆนี่ก็เข้ามาหลายนะครับเนาะนี่ จูงขึ้นรถจะมีครับผม <laughs> ลองจูงขึ้นรถ ซื้อกันแต่เช้านะครับมาแต่เช้าซื้อกันแต่เช้านะครับเนาะ งัวก็กำลังทยอยเข้าเรื่อยๆนะครับเนาะนี่งัวก็ทยอยเข้าเรื่อยๆ ก็สิย่างเบิ่ง บรรยากาศ การซื้อขาย อันนี้เบิ่งงัวแม่จักตัวโอ้บ่นี่มา คนละตัวเนาะคนละชุดเนาะ
แม่นคนละชุดครับ
มื้อนี้ห้อยนี่เพิ่นได้งัวแม่โอ้เป็นตาเลี้ยงตัวแม่นี่แม่จักบาทครับแม่นี่
33ครับ
33,000บักเถิกแดงๆนี่เด้
พอกันครับ
33สำคัญมาเบิ่งตัวนี้ครับบ่มีหม่องฟิวเลยลิงสีเนาะ
ครับสีบ่มีของฟิวเลย
ถึงปี
ลูกบักเข้ม
ซื้อโอ้พ่อเขา
ฟ้าอุทัย
โอ้ลูกซ้ายเข้ม มาเบิ่งหางเบิ่งดากครับโอ้หางใหญ่ เพศผู้แข้งขาดี ลำโตสวย แม่นี่ก็เป็นตะเลียงเนาะแม่นี่ไทยบ้านเฮาเด่นบ่
แม่นงัวไทยบ้านครับ
งัวสายพันธุ์ไทยบ้านเฮาเด้อครับนี่สายพันธุ์บ้านๆงัวไทยกลางบ้านเฮานี่ครับแม่นี่ ราคาซ้ำกันเนาะ
ราคากันครับบางนี้มันนั่นสีแต่แม่นี่มัน ต่ำ
โอ้
ราคาต่ำมันงัวแม่งัวผู้บ่คือกันครับ
เป็นงัวแม่กับงัวผู้อ่ะพี่น้องอยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นเบิ่งนี่ โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
เบอร์ว่างหันนี่นะครับ
เบอร์ใด
เดี๋ยวก่อนบอกด้วยครับ
บอกบ่ได้ลงไว้เด้อ โทรมาเบอร์064
165
165
7551
7551นะครับเนาะ โทรมาเบอร์นี้ครับนี่ เป็นตะเลียงอยู่แล้วครับสองแม่แม่นี่ก็บักเทิกตัวนี้เนาะ
ผมขายตัวแม่
เบอร์บางหันนะครับนี่ครบนี่ห้อง48นี่แม่ลูกๆสีแดงแม่ออกมุมๆขาวๆนี่ครับนี่ ลูกเพศผู้ห้องไว้48,000ครับ เบอร์บางหันแล้วครับนี่48,000 48,000ครับ48,000นะเบิ่งรอบๆนะครับเนาะ นี่ครับ48,000โคมนี่เนาะ เบอร์เด่นครับหัน มาเบิ่งเถิกหน่อยๆนุ่มๆครับนี่จักบาทเนาะอันพ่อลุงนี่ จักบาทเนาะครับตัวนี้
35,000
35,000โอ้หนังหนาซาใหญ่ดีเนาะ สีมุมพี่น้อง35,000รุ่นซ้ำนี้เนาะตัวนั้นแม่นบ่ตัวนั้นนาของเจ้าแม่นของเจ้าบ่ ตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับนี่
37,000
โอ้37,000อันนี้35,000เด้อครับนี่35,000มาเบิ่ง37,000นี่37,000ออกสีมาแดงจักหน่อยนี่ตัวนี้หนังหนาหนังหนาซะใหญ่ครับนี่ ตัวใหญ่ก็โตมุมจักหน่อยเนาะครับเนาะ ถึกน้อยๆรุ่นนี้เขามาหลายครับนี่ งัวเสียครับนี่ไล่เสียกับเขามานะครับเนาะนี่ เอาสองเถิกนี่เพิ่นกะบ่มีเบอร์ให้เนาะครับเนาะ นี่เถิกน้อยตัวนี้ เอามาถามเบิ่งนี่เถิกอีกสองตัวนี่เนาะ อันนี้ของห้อยฟิล์มครับนี่ของห้อยฟิล์ม ตัวนี้จักบาทห้อย
ตัวนี้33ครับ
33สูงอยู่120กว่า บ่ทันฮอด130เนาะครับเพิ่นห้องไว้33,000เนาะ เล็บตีนเล็บขาดีหมดครับสีออกสีมาเม็ดกับเปลือกแดงๆจักหน่อยนะครับเป็นเพศผู้อายุจักเดือน
อายุเกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้วห้องไว้ราคานี่มาเบิ่งสีมุมบัดนี้ มาเบิ่งสีมุมๆนี่มุมๆนี่ห้องไว้จักบาทห้อย
7ครับ
27ตัวนี้ราคาห้องไว้27นะครับ เป็นงัวผู้ อายุท่านถึงปีไปเพิ่นเนี่ย
บ่ครับ
โอ้ยังบ่ถึงปีจักตัวเนาะ
บาทน้อยๆนี่ไหม ฮะจักบาทว่าไงมั้งน่ะ
27
เฮ้ย
ครับตัวนี้27นี่ครับนี่ของห้อยฟิล์มนะครับนี่ ครับเพิ่นมาขายเองเลยครับนี่ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะบ่ได้ไปโรงเรียน ตัวนี้30เท่าไหร่ก่อน
32 33
33พี่น้องมักตัวไหนครับบัดเนี่ยสีแดงๆ33ตัวนี้27เอาไปเลี้ยงไปขุน ไปต่อหากำไรก็ได้เนาะ อยากได้โทรมาหาหอยฟิล์มนี่ครับนี่โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
061
061
448
448
2478
2478พ่อกันสุนัขเลยครับอยู่นี่หอยฟิล์มนะครับนี่โทรมาหาเพิ่นได้เนาะบ้านเพิ่นก็อยู่เลาะๆสนามนี่เลยครับนี่
อยู่กลางนั่น20,000
ตัวเจ้ากลางนี่ 20,000ตัวขาว
แม่น ตัวเขานี่จะได้25,000 ตัวนั้นก็จะได้25,000 คู่นี้ไอ้เขานี่กับแดงนั่นจะได้50,000
ตัวขาวอยู่ได้ 25,000 อ๋อเป็น25,000เนาะ
เออ แม่20,000
ตัวละ25,000 นี่ครับตัวละ 25,000อยากได้50,000
แม่น อยากได้50,000 แม่น
ตัวขาวกับตัวแดงนี่ครับเพิ่นอยากได้50,000นี่ครับตัวขาวกับตัวแดงนี่ แต่ตัวนี้แพงกว่าหมู่เนาะพอเนาะ
ตัวนี้20,000
ตัวนี้เอา20,000
เออ20,000ซื้อๆแม่น
20,000ซื้อถือก็สองตัวนี้ ตัวนี้ถือกว่าหมู่แต่ว่ามันแก่กว่าหมู่นี่
เออ เออแก่ดีพวกยาวสับ
ตัวผู้บ่พอตัวเนี่ย
ตัวแม่
ตัวแม่หมดบ่
เออแม่หมด
โอ้ยเอาหัวแม่ทั้ง3ตัวได้พี่น้องบัดนี้
เออ
พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่บัดนี้เนาะครับนี่อันนี้สีขาวผู้
แม่นเพราะเลี้ยงเรียนอยู่
มักสีขาวตัวนี้ก็25,000นะครับนี่สีขาวตัวนี้ 25,000 ราคาเพิ่น
เออ ตัวแดงก็ 25,000
ตัวแดงนั่นก็ 25,000 ตัวนี้20,000นี่ซื้อ
เออตัวอยู่กลาง เออ20,000ซื่อๆเออแก่แล้ว
เขาออกบ่ไงเรา สิแก่กับหมู่อยู่ดอกเนาะ
แก่แล้วเนาะเบิ่งเขาสิ
ตัวนี้ซื้อไปก็ล่อทับเลยเนาะ
เมียถึง บ่แม่นบ่ทับขาเขียงก็ได้
<laughs> เอาไปเป็นเนื้อก็ได้
เออแม่นเออ
<laughs> เอาไปเป็นเนื้อก็ได้อีพอว่า
เออ เออ
อันนี้ สายเลี้ยงเลยเนี่ยเนาะ
แม่น
พวกหนังมันดีขามันงาม
หนังดีเออ
หนังดีกับตัวนั้นเนาะ
แม่นเออ
น้อง3ตัวนี่ราคานี่เด้อคันอยากได้ตัวมาหาอีพอนี่
เออ ราคาไอ้สามตัวนี่คือราคา
เมาไปเลยก็ได้เนาะพอเนาะ
เออ70,000
เมาหมดแห้งได้ถือคักเนาะ
เออแม่น 70,000 อยากได้70,000นั่น
ลดลงให้อีกคันเมาหมด เอาครับนี่
เออ
แม่สาว
5 6 70,000 นะเออ
รุ่นงัวไทยบ้านเฮานี่เนาะ
เออ แม่น
เป็นงัวไทยบ้านเฮาเด้อครับนี่
เออ
อยากได้ก็โทรมาหาพ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่เนาะบัดนี้เนาะ
มีตัว
โอ้ยมีอยู่บ่นี่
เออมีเบอร์
เขาท่าลำบันนี่
เออเบอร์
เบอร์พอเนาะ
เออ
เอาพี่น้องอยากได้3ตัวนี่โทรมาหาเบอร์นี้นะครับเบอร์064 127 1538 38เฮ้ยบ่สิงวดนี้บ่นี่แม่พอ
จักแล้ว
38
บอกให้บ่ถือคือกัน
38นี่เป็นงวดนี้พอ อันนี้ครับ3ตัวนี่งวดไทยบ้านเฮาครับแม่สาวไปเลี้ยง เอาไปปล่อยลงใส่ปลาเฟี้ยงปลาเข่าบ่เนี่ยปลาตรงหน้าบ่เนี่ย
เออ เออ
ช่วงนี้ตรงหน้าเป็นเริ่มเป็นได้เตือนแล้วพอเนาะ
แม่นเออเริ่มสิแล้วพอ
อ่ะ ตัวมาเบอร์064 127 1538โทรมาเบอร์นี้เลยครับโทรมาหาพ่อใดเนาะครับ
พ่อน่ะ
พ่อนาค
แม่น
บ้านใดเนาะพ่ออยู่บ้านใด
อยู่บ้าน หนองยางน้อย
หนองย่างน้อยน่าดูเนาะนี่บ่
เออหนองยางน้อยพะยัค
โอ้พยัค
โอ้ยเออยางอำเภอยางนี่มันพะยัค
โอ้อำเภอย่างเฮานี่บ่อ๋ออำเภอย่างศรีสลัดนี่เนาะครับเนาะ
เอออำเภอยาง
เดียวแม่วันนี้แม่จะได้ขายยากเลยงอแม่
โอ้มื้อนี้ได้แม่ลูกมาเนาะ
แม่น
แม่ลูกแม่นี่จักบาทเนาะครับนี่
62
62,000
แม่น
แม่ทับแล้ว
แม่ทับไปแล้วทับบ้านเฮานี่ตัวเนาะ
แต่บ้านเฮาทับงัวทับงัวเหียนล่ะ
โอ้ทับงัวตัวอยู่เฮียน อันนี้เพิ่นมีงัวพอพันธุ์เด้อครับนี่เจ้านี่
แม่น
<laughs> เพิ่นมีงัวพอพันธุ์อยู่บ้านนี่อันนี้ทับไว้แล้วทับอยู่เฮียนเพิ่นเลย แม่นี่กับลูกเป็นลูกเพศเมีย
อืม
แม่ก็สูงว่า40กว่าเนาะ สิลูกไดมันนอครับตัวนี้ลู
ลูกสอง
กสองเนาะต่อไปลูกที่สามในท้องเนาะครับนี่
แม่น
โครงสร้างเงาสีเม็ดเข่าหน้าโหนกนุ่นเล็บตีนแปดจีบดีเหมือนนะครับเบิ่งลูก
เรียกนะจ๊ะ
นี่ครับลูกเพิ่น ให้ลูกกับสีคือแม่
แม่ทับแล้ว
แม่ทับไปแล้วนะครับนี่หน้าโหนกนุ่นนะครับนี่หน้าโหนกนุ่น
แม่ก็ทับแล้วแต่ขายลูกไปแล้ว
นี่แข้งขาลูกเนาะ
แม่แดง ทับเพื่อน
มื้อนี้เพิ่นมาพร้อมกับแม่แดงแม่นี่เอาแม่นี่เท่าไหร่สิถามเพิ่นเพิ่นเว้านั่นกันอยู่เนาะ
แม่น่ะ3 เดือนแล้วครับอ่ะทับหัวลูกเลยเด้ ลูกตัว
พี่น้องมาหาซื้อก็กำลังซองๆเบิ่งอยู่เนาะ เอาแม่แดงนี่จักบาทครับแม่แดงนี่
แม่แดง40,000
40,000ครับแม่แดง40,000แยกลูกไปแล้วเนาะ
แม่น
อันแม่แดงก็ทับไปคือกันติ
ทับ3 เดือนหรอ
แม่แดง3 เดือนแล้วพี่น้องนี่ทับผ่าน3 เดือนเนาะความสูงก็ซ้ำกัน140กว่าๆน้อยๆเนาะครับนี่
กว่า
140กว่านะครับเทิงแม่แดงนมดีนะครับนี่แม่แดงนมดี แม่นี่ก็นมงามแม่ลูกอยู่เนาะ
แม่น
แม่นี่70,000บ่ก่อ
60,000 62,000
62,000ครับแม่นี่
แม่นแม่ลูก
62,000แม่ลูกแม่นี่40,000 ทับไปทั้งสองแม่
แม่น แม่น
พี่น้องมักแม่ไหนจะค่อยโทรมาเอาบัตรเนี่ย อันโทรมาเบอร์นี่เนาะครับเบอร์
09098
098
474
474
3251
3251
แม่น
โทรมาหาห้อย
ประหยัด เพิ่น
บ้าน
หอยเจริญ
ห้อยเจริญอยู่บ้านไหนก็
ดงเย็น
บ้านหนองเย็นอำเภอพยัคฆ์ครับนี่ เจ้านี่เพิ่นมีงัวเถิกใหญ่อยู่บ้านเนาะครับนี่เพิ่นทับมาให้เรียบร้อยเนาะ
แม่น
แล้วพี่น้องอยาก ได้งัว พ่อพันธุ์ใหญ่ๆน้ำเพิ่นก็ได้นะครับเพิ่นมีให้ทับนี่มาเบิ่งดากมันจักหน้อยครับบัดนี้ นี่ด้านดากเด้อครับด้านนี้ นมดีทั้งสองแม่นะครับนี่นมดีทั้งสองแม่นี่ดาก โครงสร้างก็ใส่ได้ครับ มาเบิ่งงัวเถิก สีดำเนี่ยครับบัดนี้ มาเบิ่งสีดำสีดำสีขาวแม่นของเจ้าหมดบ่
แม่นแม่นครับ
เพิ่นดำนี่จักบาทเนาะเพิ่นดำนี่
33,000ครับ
33,000ตัวแดงๆนี่แม่นบ่
บ่แม่นครับตัวแดงๆนั่น
บ่แม่นแม่นแต่ตัวขาวนี่เนาะ
แม่นแม่นตัวขาว
ตัวขาวราคา
ราคาซ้ำกันครับสามตัวนี่ครับ
ซ้ำกัน
สามตัวเสียเอา100,000ครับนี่
สามตัวเสียว100,000
ครับแม่น
ขันแยกเป็นตัว33,000นี่ครับเป็นงัวเถิก
ครับ
อายุอยู่ประมาณปีบ่
บ่ฮอดปีตัวนี้ประมาณ7 เดือนตัวนี้
ตัวนี้7 เดือนโอ้เป็นงัวน้อยอยู่เนาะ
ครับหมู่นั้นปีแล้วครับหมู่นั้นปี
แต่ตัวนั้นสองตัวนั้นปีแล้วเนาะ
แม่นแม่นครับ
โอ้สองตัวนี่หนาเนาะ สองตัวหนาแต่ว่าตัวนี้นี่สีดำเลยพี่น้องดำเมี่ยมเลย เอาพี่น้องอยากได้สามตัวนี่โทรมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะอยากได้งัวเถิกแบบ หนาๆนี่ครับนี่ เป็นไปขุนไปเลี้ยงต่อก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
เอาโทรมาหาเพิ่นโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ครับ089ครับ
089
940
940
2233
2233งัวหามาตาพยักเนาะครับเนาะ
ครับมันตะบันบักส้มบ่นะครับ
อันนี้ก็มาตาพยักคือกันเนาะ
บ้านพยัคฆ์ครับ
เอาไปเบิ่งสิย่างไปเบิ่งดากมันจักบาทกัน
ครับครับครับ
นี่ครับด้านดาก เพิ่นนี่ดำเมี่ยมเลยครับมักสีดำ หรือมักสีขาวสองตัวนี่ครับนี่ หนาสุดโตเนาะโอ้เรื่องหนาความสูงบ่เกินกันครับชน103หมดสุดโตนี่ครับเข้ามา103หมดสุดโตนะครับนี่ สิเพียงเอิกผมเลยเพียงราวนมผมนี่ก็คือ103เนาะนี่ ยังพันถึงดีหรอกครับนี่สิเข้า103นี่ครับ เบอร์นี้โตจังสี่โทรมาเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ เอาเบิ่งแม่พันธุ์นี่จักแม่ครับแม่พันธุ์แม่ขอกแม่ขายนะครับนี่ เสียบเลี้ยง จักบาทเนาะครับแม่นี่
อันนั้นตัวผู้ครับ
ฮะ
ตัวผู้
ตัวผู้ติ
ครับผม
<laughs> โอ้ยจะเป็นตาเนาะ ตัวผู้ครับนี่ ของเจ้าตัวนั้นมานำกันบ่โอ้มาเจ้านี่มาสองนะครับนี่
แม่นครับผม
เพศผู้ครับเพศผู้โอ้ยตาผมบ่ได้เนาะ เบิ่งเล็บ สูง103กว่าสิเข้า104แล้วเนาะ
104มา
104แล้วเนาะ เพิ่นว่า104แล้วครับนี่
เกือบ104อะครับ
เกือบเนาะนี่เอาชนแล้วครับเนาะชน
ครับผม ครับครับ
ทั้งสองตัวเลยเนาะ
ครับผม
ราคาจังไดเนาะครับนี่
ตัวนี้38ครับ
ตัวนี้38ตัวนั้นเด้
37
37โอ้หลุดกันพันเดียวด้วยเนาะ
ครับผมครับ
เพิ่นนี่สีแดงห้อง
ครับ
38เพิ่นนั่นสีดำห้อง37ครับหลุดกันมาพันเดียว
ครับผม ครับผม
อันนี้ว่ามาแตะบัดใดตรงครับ
แต่สตึกครับ
โอ้งวดสตึกมาหลายเนี่ยแถวนั้นเนาะ
ครับผม
เขาหน้าปลาแล้วหมดแล้วบ่ครับแถวนั้น
ก็ยังครับยัง
ก็ยังเป็นบางส่วนเนาะ
ครับผมยัง
เพราะว่าโซนนั้นส่วนมากสิใส่รถเกี่ยวล่ะผมว่า
ครับผมรถเกี่ยว
มันจะเป็นธงตุลาเนาะทางนั้นเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะครับพี่น้องอยากได้38 37นี่
ครับผม
ก็ลองโทรมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะคันอยากได้เลี้ยงงัวผู้ส่ำนี้เนาะ
ครับผม
เอาไปคุณไว้หากำไรต่อก็มีครับนี่
ครับ
อยากได้โทรมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
088ครับ
088
349
349
2153
2153
ครับผม
โทรมาเบอร์นี้โทรมาหาห้อยใดเนาะครับนี่
ห้อยจินครับ
ห้อยกิน
จินจออีนอจินนะ
ห้อยกินเนาะนี่ครับนี่
ครับผมสตึกครับผม
ดูสตึกครับนี่มาจากอำเภอสตึกนี่ครับ นี่ครับแม่ตัวแดงตัวผู้เนาะ อันนี้ตัวดำโอ้เพิ่นนี่หนาตัวนี้ขาใหญ่ตัวเพิ่นนี่ แต่ว่าสีดำนะครับนี่โอ้ ดีทั้งสองตัวดีงามทั้งสองตัวแล้วเนาะ
ครับผม
บ่เกินกัน
บ่เกินกันครับ
ครับห้อยกินมาตาสตึกเพิ่นบ่แม่นมีแต่งัวเถิกเด้พี่น้อง มีงัวแม่ลูกมาให้พร้อมนี่ครับนี่
ครับ
ลูกแม่ลูกผู้
ลูกแม่ครับ
โอ้ลูกเพศแม่บัดนี้ครับนี่ลูกเพศเมีย
แม่ครับ
เป็นงัวไทยบ้านเฮาเนาะ
ครับผม
เป็นงัวไทยบ้านเฮาสีขาวลูกสีแดง
ครับผม
ลูกเพศเมียลูกตัวที่ใดนอนลูกนี่เนาะ
อ๋อลูกประมาณที่สามครับ
ลูกประมาณตัวที่3เอาพี่น้องก็ยังได้ไปอีกอยู่เนาะ
ครับผม ครับผม
อยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงก็โทรมาหาเพิ่นนี่เนาะ
ครับผม
โคมจากบัตรละครับแม่นี่
โคมนี่34ครับ
อ๋อโคมนี่34นะได้2ตัวได้ครับนี่
ครับผม
เอาครับเงินบ่หลายได้แม่ลูกไปเลี้ยงครับนี่
ครับ
งัวไทยบ้านเฮาเลี้ยงง่ายครับช่วงนี้
ครับผม
เลี้ยงง่ายบ่ต้องไปหาหง
ครับ
หาหัวอาหารหาหญ้าดอกปล่อยลงตรงหน้าเลยเนาะ ปล่อยลงตรงหน้าเจ้าของก็หาคนกระปูออมเซ้ยหมดแล้วครับเนี่ย
ครับ หากบได้พร้อม
หากบพร้อมครับนี่โอ้เลี้ยงทรงนี่คือบ้านเฮาครับนี่
ครับผม
นี่คือพันธุ์ไทยบ้านเฮาเนาะ
ครับผม
อยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นครับ ครับช่วงเช้านี่ช่วงแรกนี่สนามหนองกุงนะครับเนาะนัดนี้นัดวันอาทิตย์ที่29กันนัดสิ้นเดือนเนาะ นี่ครับบรรยากาศการซื้อขายนี่ว่ากำลังจะเริ่มเข้ามาครับเดี๋ยวกำลังจะเริ่มออกนะครับ มื้อนี้มาเช้าจักหน่อยมาเช็คราคาสู่พี่น้องฟังนะครับ ก็สิเฮ็ดเป็นจัก 2-3 ช่วงหมดแล้วครับช่วงแรกช่วงนี้ก็สิปิดอยู่นี่ก็นะครับแต่ถ้าเบิ่งกันช่วงใหม่ช่วงต่อไปนะครับช่วงที่2นะครับช่วงแรกก็ปิดอยู่นี่นะครับพบกันช่วงต่อไปครับช่วงนี้สวัสดีครับ